สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสิงห์บลู วันนี้เรามาพูดถึงเกม London Derby แมตช์ที่จบลงด้วยชัยชนะของเชลซีเหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์หนึ่งต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังจากพ่ายซันเดอร์แลนด์แบบพลิกล็อกเมื่อสัปดาห์ก่อน และผ่านเข้ารอบคาราบาวคัพด้วยฟอร์มที่ยังไม่น่าประทับใจ เกมนี้ถือเป็นบททดสอบสำคัญของลูกทีมเอนโซมาเรสกาว่าพวกเขาจะกลับมาได้หรือไม่ และสุดท้ายเชลซีก็ทำได้ เกมในครึ่งแรกเปิดมาอย่างติดติดขัดขัดๆ มีจังหวะหยุดหลายครั้ง เพราะอาการบาดเจ็บและการปะทะหนัก ทั้งสองทีมยังหาจังหวะเข้าทำกันไม่ลงตัว เชลซีได้โอกาสก่อนในนาทีที่ ยี่สิบ จากการยิงของอเลฮันโดร Garnacho แต่บอลตรงตัววิคาริโอผู้รักษาประตูสเปอร์ จากนั้นทีมเยือนเริ่มครองเกมได้มากขึ้น joaopedro ได้หลุดเดี่ยว แต่ยังยิงติดวิคาริโอเช่นเดิม จนกระทั่งนาทีที่ สามสิบสี่ ความพยายามของเชลซีเป็นผล จากจังหวะที่มอยเซส caicedo เข้าสกัดสเปนส์ก่อน และไล่กดดันต่อที่ชาวีซิมมอนส์จนต้องส่งบอลกลับไปให้มิกกี้ฟันเดอร์เวน ก่อนที่กองกลางรายนี้จะแย่งบอลจากกัปตันทีมสเปอร์ที่บริเวณขอบเขตโทษของตัวเอง แล้วจ่ายบอลให้ joaopedro ยิงจบอย่างเฉียบขาดในกรอบเขตโทษ เป็นประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์และเป็นการยุติช่วงไร้ประตูของเขายาวนานกว่า สิบ เกม ก่อนหมดครึ่งแรก เชลซีเกือบหนีห่างอีกครั้งจากจังหวะยิงของ joaopedro แต่วิคาริโอยังโชว์ซูเปอร์เซฟไว้ได้ ส่วนทางฝั่งเจ้าบ้านก็มีลุ้นจากโมฮัมเหม็ดคูดุส แต่โรเบิร์ตซันเชสป้องกันไว้ได้เช่นกัน ครึ่งหลัง สเปอร์พยายามเปิดเกมรุกมากขึ้น แต่เชลซียังคงคุมจังหวะได้ดีกว่า เกมผ่านไปก็ยังเห็นภาพเดิมคือทีมเยือนสร้างโอกาสได้มากกว่า ทั้งจากเอนโซ เฟอร์นันเดส เปโดเนโต และ joaopedro ที่มีจังหวะจบสกอร์หลายครั้งแต่ไม่คมพอ เกมเริ่มเดือดขึ้นในช่วงกลางครึ่งหลัง มีจังหวะปะทะหนักทั้งจากเบนตันกูและเฟอร์นันเดส ที่รอดพ้นใบแดงไปอย่างหวุดหวิด ช่วงท้ายเกม เชลซีมีโอกาสทองที่จะปิดเกมหลายครั้ง โดยเฉพาะในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เมื่อทั้งเจมมี่กิตเทนและ joaopedro ต่างพลาดโอกาสทำประตูที่ สอง อย่างน่าเสียดาย แต่สุดท้ายสกอร์ หนึ่งศูนย์ ก็เพียงพอให้เชลซีคว้าชัยกลับบ้านได้สำเร็จ ชัยชนะนัดนี้ทำให้เชลซีกลับมามั่นใจอีกครั้ง หลังฟอร์มแผ่วไปช่วงสัปดาห์ก่อน และยังคงรักษาสถิติยอดเยี่ยมเหนือสเปอร์ โดยไม่แพ้ใน สิบเจ็ด นัดจาก สิบแปด นัดหลังสุดที่พบกัน joaopedro ได้รับการยกย่องว่าเป็น Man of the Match หลังปลดล็อกประตูแรกในรอบกว่า สิบ เกม และเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับแนวรุกของทีม ที่ก่อนหน้านี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการจบสกอร์
เกมนี้มีหลายคนทำผลงานโดดเด่น แต่หนึ่งในชื่อที่แฟนบอลพูดถึงมากที่สุด คงหนีไม่พ้นมอยเซส caicedo มิดฟิลด์ทีมชาติเอกวาดอร์ ที่คุมแดนกลางได้อย่างยอดเยี่ยม และมีส่วนสำคัญในการพาทีมเก็บ สาม แต้มออกจากท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมได้สำเร็จ หลังจบเกม เอนโซ มาเรสกา ผู้จัดการทีมเชลซี ได้ออกมายกย่องลูกทีมคนนี้อย่างเต็มเสียง โดยระบุว่า caicedo คือหนึ่งในกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ และถึงขั้นเปรียบเทียบกับโรดรี ดาวเตะบัลลงดอร์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ มาเรสกากล่าวว่า ผมคิดว่าเขากำลังแสดงให้เห็นว่าเขาเก่งแค่ไหน เขาคือที่สุด ผมพูดมาหลายครั้งแล้ว สิ่งที่ดีที่สุดของ caicedo แน่นอนว่าเราตัดสินเขาในสนาม แต่เขาเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนมาก เป็นคนดีและพร้อมช่วยทุกคนเสมอ จากนั้นกุนซือชาวอิตาเลียนยังกล่าวต่อว่าสำหรับผมตอนนี้เขากับโรดรีคือสองกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในโลก คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของมาเรสกาที่มีต่อ caicedo อย่างแท้จริง ในเกมล่าสุด caicedo มีจังหวะตัดบอลสำคัญถึงสองครั้ง ในจังหวะนำไปสู่ประตูชัยของเชลซี เขาเก็บบอลกลางสนามได้อย่างเยือกเย็น ก่อนจ่ายให้เจาเปโดรยิงเข้าไป ซึ่งแน่นอนว่าหลังเกม มาเรสกาก็ไม่ลืมพูดถึงกองหน้ารายนี้เช่นกัน โดยเปิดเผยว่าเจาเปโดรมีปัญหาอาการบาดเจ็บ และไม่ได้ฝึกซ้อมเต็มรูปแบบในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ยังคงโชว์ความเยือกเย็นในจังหวะจบสกอร์ได้ดี มาเรสกากล่าวว่า เปโดรไม่เคยเป็นปัญหาเลย สิ่งเดียวที่เป็นปัญหาคือเขาไม่ได้ฝึกซ้อมทุกวัน เพราะมีอาการบาดเจ็บ เรากำลังจัดการอยู่ ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องปกติที่เขาจะยังไม่ฟิตเต็มร้อย แต่ผมไม่กังวล เพราะเจาเป็นผู้เล่นที่ดี เขาจะยิงประตูได้แน่นอน เขายังเสริมอีกว่า แม้ในช่วงที่เขายิงไม่ได้ เขาก็ยังเล่นได้ดี ยกตัวอย่างเช่นเกมกับลิเวอร์พูล เขาเล่นได้ยอดเยี่ยมมาก ตอนนี้เรามีเลียมดีแลบกลับมา ซึ่งสามารถช่วยในเกมรุกได้อีกแรง ถือเป็นข่าวดี เพราะตั้งแต่ต้นฤดูกาลเราขาดทั้ง colepalmer และเลียมไปหลายสัปดาห์ โดยรวมแล้ว บรรยากาศในทีมเชลซีหลังเกมนี้ ถือว่าผ่อนคลายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทั้งจากฟอร์มที่ดีขึ้น และจากการที่ผู้เล่นหลักเริ่มกลับมาพร้อมหน้า ชัยชนะเหนือสเปอร์ ไม่เพียงแต่ช่วยปลดล็อกความมั่นใจของทีม แต่ยังยืนยันได้ว่า caicedo เริ่มกลายเป็นหัวใจสำคัญของเชลซีอย่างแท้จริงในยุคของมาเรสกา
และอีกคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมก็คือเจาเปโดร เขาให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างตรงไปตรงมา เขาบอกว่า ผมคิดว่าผมต้องการประตูนี้ เพราะมันนานแล้วที่ผมไม่ได้ยิง และทีมก็รอให้ผมทำได้สักที ผมมีความสุขมาก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผมได้ช่วยทีมให้ชนะ เขายังเสริมด้วยว่า แน่นอนครับ ในฐานะกองหน้า เราต้องการทำประตูและแอสซิสต์แต่ก่อนอื่นผมต้องเล่นให้ดี เพราะถ้าผมเล่นดี ประตูมันจะตามมาเอง สิ่งสำคัญคือเชลซีต้องชนะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เจาเปโดรต้องเผชิญกับแรงกดดันไม่น้อย เขายิงไม่เข้ากรอบแม้แต่ครั้งเดียวในหลายเกมที่ผ่านมา และยังมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย จนต้องถอนตัวจากทีมชาติบราซิล แต่เจ้าตัวก็ยืนยันว่า ตอนนี้อาการดีขึ้นมาก และกำลังกลับมาทำได้ตามมาตรฐานที่แฟนๆ คาดหวัง เขายังกล่าวถึงช่วงเวลาที่ยิงไม่ได้ว่า ในตำแหน่งของผม ถ้าคุณไม่ยิง คุณจะรู้สึกหงุดหงิด แต่ผมพยายามคิดถึงทีมก่อนเสมอ ถ้าไม่ได้ยิง ผมจะสร้างพื้นที่ให้คนอื่นแทน ในเกมนี้เราได้เห็นตัวอย่างชัดเจนครับ มีหลายจังหวะที่เขาเลือกจ่ายให้เพื่อนมากกว่าจะยิงเอง เช่นจังหวะที่เขาจ่ายให้เจมี่กิตเทิลในครึ่งหลัง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้มองแค่การทำประตู แต่เน้นการเล่นเพื่อทีมเป็นหลัก นี่คือทัศนคติที่แฟนบอลเชลซีอยากเห็นจากกองหน้าของทีม คนที่พร้อมจะทำงานหนัก เพื่อให้ทีมเดินหน้า แม้ในวันที่ฟอร์มส่วนตัวอาจยังไม่ดีที่สุด สุดท้าย เจาเปโดรปิดท้ายด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่า ผมกำลังดีขึ้น ผมพยายามพัฒนา และผมมีความสุขมากที่ยิงได้อีกครั้ง ชัยชนะในเกมนี้ไม่เพียงแต่เพิ่มความมั่นใจให้ทีมของเอนโซ มาเรสกาเท่านั้น แต่ยังอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการคืนฟอร์มของเจาเปโดรด้วย แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าประตูนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนให้เขากลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดหรือไม่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆแฟนบอลเชลซีฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ